วันนี้นะครับทาง Gadget Mashow นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ นาฬิกาปลุกเขียนโน้ตได้นะครับ Memo Board Alarm Clock นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับ หลังจากที่เคยรีวิวสีเขียวไปให้ดูนะครับ ก็แกะออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี นะครับ พร้อมกับ Hub ยู เอส บี Port ข้างหลังนะครับ แล้วก็ใส่ฐานด้านล่างนะครับ ปึ๊บ ข้างในก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ การตั้งรหัสนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีปากกามาด้วยนะครับ แถมมาให้ ก็ปากกานะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ ก่อนอื่นยังไงดีอ่ะลองเสียบ ยู เอส บี ก่อนนะครับ แกะก่อน อืม ก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ ใส่ถ่านได้นะครับ นี่เสียบ ยู เอส บี ชึบ เราจะเห็นว่า เป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเสียบ ยู เอส บี ไฟก็จะติดตลอดนะครับ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย เราจะใส่ ใช้วางข้างเตียงปลุกนอนยังไง ก็ถอด ยู เอส บี เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่เป็นถ่าน ถ่านแทนนะครับ ถ่านก็เปิดช่องนี้นะครับ ชึบ เปิดช่องนี้นะครับ แล้วก็ใช้ถ่าน Triple A สามก้อนนะครับ นี่อาจจะไม่ยากนะครับ พอดีผมใช้มือเดียวใส่นะครับ ขั้นเทพไปหน่อยนะครับ หลังจากใส่ถ่านเสร็จนะครับ แล้วก็ลองเอา ยู เอส บี ออกนะครับ ที่เสียบไว้ ชึบ ออก ก็จะเห็นว่าไฟดับนะครับ ก็ทีนี้ตั้งข้างเตียงได้ตามใจนะครับ ใครบอกกลัวแสงแยงตานะครับ เอา ยู เอส บี ออกเท่านั้นเองนะครับ อยากให้ไฟติดก็กดสักปุ่มนะครับ กดสักปุ่ม อะไรก็ได้นะครับ มีสี่ปุ่ม ทีนี้นะครับก็จะมีคำถามนะครับ เฮ้ย เอ่อตั้งเวลายังไงตั้งปลุกยังไงนะครับ อันนี้ก็ดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ gadget mashow dot com นะครับ จะมีอยู่ในหมวดนาฬิกานะครับ ก็คุณสมบัติก็จะมีบอกเวลาอุณหภูมิวันเดือนปี ตั้งปลุกเขียนข้อความได้เป็น Hub Switch ยู เอส บี นะครับ ก็เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์นะครับ ส่วนวิธีตั้งเวลานะครับ ก็ให้ง่ายก็กด S ค้างไว้นะครับ ปุ่ม S นะครับ ค้างเอาไว้นะครับ อ่า มันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็จะให้เป็น สิบสอง ชั่วโมงหรือ อ๋อ พอดีผมไปกดปุ่ม M นะครับ มันเป็นโหมดนะครับ ต้องกดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก่อน สมมติ สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ผมก็กดเลื่อนนะครับ ปุ่มนะครับ สองศูนย์หนึ่งสี่ สองศูนย์หนึ่งห้า อ่า ต้องกระพริบก่อนนะครับ เมื่อกี้กดผิด อันนี้กดลงก็เลยลงกดขึ้นนะครับ ก็เป็น สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ โอเค โอเค เสร็จก็กด อ่า กด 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 S อีกทีนะครับ เป็นมันเดือนนะครับ คนไทยไม่ชอบนะครับ ขอดูเป็น day แล้วก็มันนะครับ กด S อีกทีนะครับ วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เดือนนะครับ มันกับเดือน เดือน สิบเอ็ด แล้วนะครับ วันที่หนึ่งอยู่ครับ Sunday นะครับ S U N สองศูนย์หนึ่งห้า ตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาปลุกนะครับ ก็วิธีก็เหมือนเดิมนะครับ กด S ค้างไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่ได้กดให้ฟัง ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะครับ ก็เวลาเดี๋ยวค่อยมาตั้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้พอดีวันนี้มีภารกิจนะครับ ทางคุณต้นนะครับ อยากให้เขียนข้อความนะครับ อาจจะให้แฟนหรือให้สาวนะครับ ตามนี้นะครับ Happy Birthday นะครับ ก็เรามาแกะอาจจะมีพลาสติกหุ้มนะครับ ก็ขออนุญาตแกะนะครับ เพราะว่าต้องเขียนนะครับ ชึบต้องเขียนนะครับ ใช้ปากกานะครับ อันนี้ นี่กำลังแกะปากกาอยู่นะครับ ก็เคยมีท่านลูกค้าถามไปนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมมันเขียนไม่ติดนะครับ อ่าด้านนี้เป็นที่ลบนะครับ ปากกานะครับ อยู่ด้านนี้ครับ อีกด้านหนึ่ง อันนี้ด้านที่ลบซ้ายมือนะครับ ปากกาอยู่นี้ครับ เปิดขึ้นมาครับ ก่อนจะเขียนนะครับ ก็มีบางบางท่านเข้าใจผิดนะครับ นึกว่าด้านที่ลบเป็นด้านเขียนนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ลายมือผมก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอเสียบ ยู เอส บี ก่อนจะได้ชัดๆนะครับ โอ้โห จะไปเสียบ ยู เอส บี ช่องชาร์จนะครับ ก็ว่าไม่เสียบไม่เข้านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตวางดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า ก็ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะครับ ที่ให้ผมเขียนให้นะครับ เพราะลายมือผมไม่สวยนะครับ เอาเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะตกเฟรมนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามแล้วนะครับ ผมผมคิดว่าสวยนะครับ ใครบอกไม่สวยก็อาจจะลองซื้อไปเขียนดูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดไฟนะครับ โอ้โห เกิดปัญหาแยงตาอีกแล้วนะครับ นอนไม่ได้นะครับ เอา ยู เอส บี ออกนะครับ ก็อยากเห็นก็ทำไงครับ ก็กดสักปุ่มครับ พอเราใส่ถ่านอยู่นะครับ ใส่ถ่านเนี่ยเพื่อให้นาฬิกามันเดินนะครับ เราไม่ได้ใส่เอาไว้ทำอะไรแปลกๆ ก็แค่ใส่ให้มันนาฬิกามันเดินนะครับ ก็ตอนนี้ก็นิยมสีฟ้านะครับ ก็อาจเป็นอันว่าภารกิจของเราวันนี้เสร็จสิ้นนะครับ โอ้อาจจะมีรอยนิ้วมือของผมไปนิดนึงนะครับ คุณต้นไม่ถือนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเป็นแฟนก็ขอให้แฟนรักแฟนหลงนะครับ แล้วก็อย่าลืม ใครที่ต้องการหาของขวัญวันเกิดแปลกๆอะไรอย่างนี้แบบเจ๋งๆนะครับ ก็ สั่งซื้อได้ที่ gadget mashow dot com นะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมติดตาม Subscribe นะครับ หรือเรียกสับตะไคร้นะครับ มุมขวาล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม